สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้นะครับก็วันสิ้นปีแล้วนะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ วันสุดท้ายของปีแล้ว ก็วันนี้ก็มาเดินออกกำลังกายนะครับ ได้มีโอกาสเหมาะๆ เพราะวันนี้คนน้อยไม่ค่อยมาวันหยุด ก็ได้มาไลฟ์ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ไลฟ์ จำตัวไม่ถูกแล้ว ได้มาอัดคลิปนะ พูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ของเมื่อวานนี้นะครับ หลังเกมนะที่ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ เราบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลนะ หนึ่งต่อสอง นะครับ ที่แอนฟิลด์นะครับ ซึ่งก็ก่อนอื่นประเด็นแรกเลยก็ฝากทุกท่านนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ กล้องมันอาจจะไม่นิ่งเลยนะ เพราะว่าผมเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ แล้วก็พูดไปด้วยอะแต่ว่ามาพูดถึงเกมซึ่งผมไม่ได้ดูหรอกนะ แล้วก็บูพูดตรงๆเลยว่าไม่อยากจะดูด้วย เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นแย่หรอก ไม่ใช่เพราะเราเล่นแย่หรืออะไรหรอก เราเล่นโอเค แต่ว่าผมแค่สงสารเว้าฟาสนะ สงสารเว้าฟาสที่โอนโกสองลูกเลยนะครับ ซึ่งผมก็รู้แหละว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะโดน คือวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับสำหรับหลังชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างเว้าฟาสนะครับ แต่คือผมเนี่ย ซึ่งผมอะคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ คือให้กำลังใจกันดีกว่า เพราะว่าคือผมอะก็เข้าใจแหละว่ามันพลาดแบบมันไม่น่าพลาดน่าแบบโดนตำหนิแหละ แต่ผมอะคือผมอะไม่อยากที่จะไปว่าไปคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็คือนักเตะเลสเตอร์ซิตี้อะอย่างที่ผมเขียนในช่องชุมชนอะว่ามันเป็นฝันร้ายของเว้าฟ้าแล้วอะแล้วบางทีเวลาเขาโดนวิพากษ์วิจารณ์อะมันก็ไม่มีสิ่งจำเป็น ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปกระทืบซ้ำอะอย่างที่ผมเขียนไว้ คือแบบเขาพลาดไปโอเคเขาพลาดแต่ว่าเราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจกันต่อไป ซึ่งให้ดูบรรยากาศหน่อยนะครับ อยู่ที่วังบ้านปืนเพชรบุรีนะ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปอะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ใครไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับสำหรับความผิดพลาดในครั้งนี้ ซึ่งประตูแรกเนี่ยที่เราได้ตั้งแต่นาทีที่สี่นะจากเคียนแอนดิวสบูรี่ฮอลที่ลูกนั้นชิ่งกับบานดาก้าใช่ไหมแล้วก็หลุดเข้าไปยิงด้วยซ้ายเข้าไป หนึ่งศูนย์ ก่อนนะครับ แต่สุดท้ายนี่แหละมันก็เจ็บใจตรงที่ว่ามันโดนกลับมากลับมานี่นี่แหละมันมันโดนกลับมาพลิกแพ้นี่แหละนะครับ คือ พอมันโดนกลับมาพลิกแพ้เสร็จเนี่ย มันก็เลยทำให้ โมเมนตัมอะไรต่างๆเนี่ยมันแย่เลยแพ้สองเกมติด นะครับแพ้ทั้งนิวคาสเซิลทั้งลิเวอร์พูลนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย เรามาสู้กันต่อทุกคนมา ให้กำลังใจกันนะครับ ช่วงเวลาที่แพ้เนี่ยเรายิ่งต้องอยู่เคียงข้างทีม นะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาอัดคลิป สั้นๆแล้วกันแบบให้กำลังใจทุกคน แล้วผมก็อยากจะบอกทุกคนนะแฟนเลสเตอร์ซิตี้ว่า ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยไม่ไหวไม่เป็นไรครับพักผ่อนแต่ผมจะอยู่กับทุกท่านตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ผมพูดเลยนะฮะ ไม่ว่าทีมจะเป็นยังไงทีมจะหนีตกชั้นหรืออะไร ผมจะอยู่เคียงข้างทีมอยู่ตรงนี้ครับ ขออนุญาตพูดอย่างนี้เลยนะครับผมจะไม่ไปไหน นะฮะ แม้ว่าโอเคผลการแข่งขันมันอาจจะ แย่ แต่ผมก็จะอยู่เคียงข้างทีม จนวันตาย พูดแค่นี้แหละ นะครับก็ถือว่า ให้กำลังใจทุกคนแล้วกันนะครับเพราะว่า มันหลายๆคนก็ไม่อยากจะเกิดขึ้นนะกับ คือ ผลการแข่งขันที่มัน เป็นที่ คือแบบ ไม่อยากที่จะให้เกิดขึ้นเลยนะครับแต่ว่ามัน สุดท้ายแล้วเนี่ยมัน เจอกับลิเวอร์พูลนะมันก็โอกาสที่จะได้แต้มเนี่ยมันก็ยากนิดนึงแต่ว่า เราก็ นั่นแหละ อยู่เคียงข้างทีมไป นี่ก็พูดตรงๆนะ บางทีก็พยายามฮึบอยู่เหมือนกัน บางครั้งก็รู้สึกว่าอาจจะ อยากจะร้องไห้นะแต่มัน สุดท้ายแล้ว ไม่ได้ผิดอะไรเราการร้องไห้นะ คือร้องไปแล้วสุดท้าย เรากลับมาสู้กันใหม่ทุกคน นะครับ กลับมาสู้กันใหม่นะ นะครับอืม สุดท้ายนี้ ขออนุญาตพูดอีกรอบนึง ในวันสิ้นปีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา หล่อๆรวยๆสวยๆปังๆทุกคนเลยนะครับมีความสุขในทุกๆวันยิ้มเยอะๆนะครับผมก็จะยิ้มเหมือนกัน คืนนี้เนี่ยอาจจะ ได้มาไลฟ์เขาดาวกันเพราะผมอยากจะไลฟ์จริงๆนะ นะครับเดี๋ยวมาคุยกันแต่วันนี้ขอเอากำลังใจให้ทุกคนไปก่อน นะครับสำหรับเกมหลังเกมพรีเมียร์ลีกที่เรา แพ้ต่อหงแดงลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะ ขอเอากำลังใจมาให้ทุกคนไปก่อนครับสู้ๆครับ นะครับให้กำลังใจตัวเองเหมือนกัน นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามเสมอมาทั้งปีนี้ และตั้งแต่ผมเริ่มทำช่องขอบคุณจากหัวใจครับ แล้วไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ